ในวิดีโอในก็ข้าเฮาเอาตั้งหูหันเกี่ยวกับลองปรับลีกมาบอกปันพี่น้องเขาตอนตาก้นอันแลมีน้ำกัดตั้งแขนอยู่เย้าซ้ำไข่กัดแขนขึ้นมาแทงอำนั้นก็ตึกด้วยหาเสียนตั้งตาเตเฮียนหู้เกี่ยวกับลองการก้าขายตอนตาเตปกปองตัวเจ้าเก่าอำนั้นก็ว่นตาเตเล็บเห็นการลงตื้นล้างเตเฮ็ดซึ่งหือแลเฮามีเงินตอนตาเตว่างแผนโจปานในวันตั้งนาว่าเจ้าเก่าจะได้เฮ็ดซึ่งหือเย้าก่อเตเลยเล็บเห็นทีเหลอเตหาตั้งหู้ตั้งหันเพิ่มแถมน้ำกัดของตัวเจ้าเก่าซึ่งหือไหนในปับลิกเหมือนเจ้าหนังอันพี่น้องเขาหันอยู่ตั้งหลังคาเฮาในเพราะว่าไลอ่านไลดูด้วยเย้าไหนมันตีเฮ็ดให้เฮามีแฮงเสอเย้าก่อเพิ่มแถมน้ำกัดตั้งแขนเนอออกอ๋อเฮ็ดให้ป้ายว่นของเฮาเปิดปังเย้าก่อเฮ็ดให้ความลาดความจ๋าของเฮานั่นแหลมคมเตเป็นก้นอันแหล่ลาดความตีซื่อตีเซอลาดความออกมาเย้าแหล่ให้เปิ้นป้อไข่เฮ็ดซ้อมไข่กว่าซ้อมไข่ไปไข่ยางซ้อมก้นเฮากูก็ถึงที่ว่ากัดแขนอยู่เสียได้ก็เพราะว่าเฮาตีเซอออกอ๋ออันเดียวก้อยมันก็อ่ำคือตันเปิ้นไหลก้นเสื้ออันแหล่เขาอ่องมันกูก็ก็นั่นอ่ำเจอเลยว่าเขาว่นออกมาหังขอมันเป็นย้อนเพื่อว่าเขาอ่านเขาลูลีกลูลายหาป้ายผีญาใส่ตัวอยู่กูข้าวยามกวนเฮายึงเฮียนหูกะหือก่อยึงลักแหลมกันนั่นยึงมีตั้งลักแหลมกะหือก่อลายหาเงินก่อเตง่ายขึ้นมาก็เปื้อจังไหนแลวันเมื่อไหนข้าเฮาไหลคัดเอาปับดิกเสื้อสะอันแลมันเตแถมสร้างปันเนอลองป้ายปีญาลองการออกมันลอกลายเฮ็ดสร้างเงินลอกลายเฮ็ดให้เฮามีป้ายว่นตอนตาเตหาเงินเจ้าก่อมันเป็นปับลิกอันแลเตแถมสร้างปันเหมือนเจ้าหนังพี่น้องเขาตึกเฮ็ดการก้าการขายเจ้าก่อการขายออกอ่ำเมือนหนังเสือเสแห้งเสือตกว่นอ่ำป่องว่าเตเลยเฮ็ดซึ่งหือเตสืบเฮ็ดซึ่งหือแทงหนังหือซ้ำป้อเตขายไล่ขายดีทั้งเสว่าพี่น้องเขาตึกเป็นซึ่งในอยู่อ่ำนั้นก็ตึกว่นตาเตปกป้องตัวเจ้าเก่าตึกเตว่างแผนโจปานในวันตั้งนาว่าเฮาเตเป็นก้นซึ่งหือว่าเจ้าเก่าไข่มีน้ำกัดตั้งแขนผายป้ายเหลอในปับดิกจ้าเจ้าในทั้งเสว่าพี่น้องเขาเลยดูอ่านแล้วคาเฮาวนว่ามันเตซอยเพิ่มแถมปันพี่น้องเขาเจอซ่าอันไลอ่านแล้วนั่นเตเฮ็ดให้แหลกลายจัดปานแหลกลายป้ายว่นมีป้ายว่นหลีปีญาหลีเย้าก่อมีน้ำกัดตั้งแขนถึงที่ว่าย่ามมือเดียวเจ้าเก่าตึกเป็นก้นซ้อมเปิ้นอยู่เสียตาในก่อทั้งว่าเจ้าเก่าไลเล็บเห็นในปับดิกซาเสื้อในเย้าไหนเตเฮ็ดให้เจ้าเก่าเป็นผู้อ่อนหัวมันเตซอยแถมปันป้ายว่นของเจ้าเก่าให้เป็นผู้อ่อนหัวให้ป้อเป็นหูโทนาเปิ้นในข้าวตั้งหนึ่งปีสองปีตั้งนาทั้งว่าพี่น้องเขาสนใจปับดิกแน่ในก่อตรงตักเข้ามากาขันปับดิกเสื้อในอยู่ที่สองหนึ่งเก้าส่งบันพีในเมืองไทยปัดปืนเจอเสนั่นกาสังสือว่าพี่น้องเขาเอาสามปับเตแถมปันหนึ่งปับอันแลกาขันอ่ำเลือสองร้อยเย้าก็สั่งว่าพี่น้องเขาเอาสามปับอ่ำป้อไข่ไหลห้าปับก็ในจึงเตแถมปันพี่น้องเขาแทงหนึ่งปับหนังอันแลพี่น้องเขาไข่ไหลหนังอันปับเล็กอันพี่น้องเขาเจอใจอันมีอยู่หกสิบเจ็ดสิบปับจะไหนเฮาพี่น้องเขาเขาเลือกเอาห้างก้อยหนึ่งปับจ่ายเงินตาห้าปับเย้าก็เตส่งปันตาหกปับหนังฮือซัมโปเตกัดแขนไว้แหล่อ่องมันเลยไว้มันอยู่ที่เฮาเลือกรูอ่านปับเล็กอันแลเตแถมสร้างปันเนลองป้ายปีญาเจ้าเก่านั่นยาวยินจมขอบเจอถึงพี่น้องเขาเขาทั้งเสียงหมายสูงค่า